สูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนสูตรนี้เป็นการนำเอาวัสดุที่มีอยู่รอบตัวนำมาทำการหมักเพื่อนำไปใช้ในทางการเกษตร วิธีทำเทสุราขาวจำนวนหนึ่งขวดลงภาชนะหมักเทพริกไทยลงไปห้าสิบกรัมใส่พริกป่นจำนวนห้าสิบกรัมคนให้ส่วนผสมเข้ากันปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มหมักไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งคืนใช้ไม่หมดสามารถกรองเอาเฉพาะน้ำใส่ขวดไว้ใช้ได้ประมาณสามเดือนตัวอย่างสูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนที่หมักมาแล้วหนึ่งคืนในลักษณะนี้เราก็นำไปทำการฉีดพ่นได้เลยกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะในวันนี้เราก็จะนำมาฉีดเพลี้ยแป้งนะครับซึ่งมาดูดกินน้ำเลี้ยงต้นมะเขือพวงเราก็จะทำการฉีดพ่นบริเวณที่มีเพลี้ยไปเกาะอยู่ตามพืชผักที่เราปลูกไว้ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณทรงพุ่มใช้จนกว่าเพลี้ยจะหายไปเวลานำไปใช้มันก็จะเกิดฝุ่นละอองเราก็ควรที่จะสวมแมสหรือว่าสวมแว่นตาเพราะว่าสูตรนี้จะมีความเผ็ดแล้วก็ทำให้ระคายผิวได้สามารถกำจัดเพลี้ยได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟซึ่งเมื่อโดนน้ำหมักสูตรนี้เข้าไปก็จะทำให้ตายหรือว่าหนีไปได้จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักเทคนิคการทำสูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าเสวกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนสำหรับสูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนสูตรนี้นะครับเป็นการนำเอาวัสดุที่มีอยู่รอบตัวนำมาทำการหมักเพื่อนำไปใช้ในทางการเกษตร สำหรับอุปกรณ์นะครับสุราขาว สี่สิบ ดีกรีหรือ สามสิบห้า ดีกรีก็ได้จำนวนหนึ่งขวดเล็กพริกป่นห้าสิบกรัมพริกไทยป่นห้าสิบกรัม ช้อน ภาชนะหมักพร้อมฝาปิดครับสำหรับคุณสมบัติวัตถุดิบแต่ละอย่างสุรานะครับเราก็จะนำมาใช้ในการกลั่นหรือสกัดเอาสารที่อยู่ในพวกพริกแล้วก็พริกไทยสำหรับพริกกับพริกไทยนะครับคุณสมบัติให้ความเผ็ดร้อนเมื่อสัมผัสผิวของเพลี้ยก็ทำให้เพลี้ยตายหรือหนีไปได้นะครับ วิธีทำทำการเทสุราจำนวนหนึ่งขวด จากนั้นเทพริกไทยลงไปห้าสิบกรัมใส่พริกป่นครับจำนวนห้าสิบกรัม เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ทำการปิดฝานำไปเก็บไว้ในที่ร่ม การดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ทำการหมักไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งคืนถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็สามารถกรองเอาเฉพาะน้ำใส่ขวดไว้ใช้ได้ประมาณสามเดือนสำหรับเศษซากนะครับหลังจากที่ทำการหมักแล้วก็สามารถนำไปโรยบางๆบริเวณโคนต้นไม้หรือว่าบริเวณกระถางกำจัดพวกมดก็ได้นะครับ ตัวอย่างสูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนที่หมักมาแล้วหนึ่งคืนในลักษณะนี้เราก็นำไปทำการฉีดพ่นได้เลยในวันนี้เราจะใช้เป็นฟ็อกซี่กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจากนั้นทำการปิดฝา ในวันนี้เราก็จะนำมาฉีดเพลี้ยแป้งนะครับซึ่งมาดูดกินน้ำเลี้ยงต้นมะเขือพวงเราก็จะทำการฉีดบริเวณที่มีเพลี้ยพยายามจะให้ละอองของน้ำเข้าตาอาจจะทำให้แสบได้นะครับ สำหรับการนำไปใช้งานนะครับเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำโดยใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นบริเวณที่เพลี้ยไปเกาะอยู่ตามพืชผักที่เราปลูกไว้ให้ทั่วทรงพุ่มช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นช่วงสายๆหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ใช้จนกว่าที่เพลี้ยจะหายไปข้อควรระวังเวลานำไปใช้มันก็จะเกิดฝุ่นละอองเราก็ควรที่จะสวมแมสหรือว่าสวมแว่นตาเพราะว่าสูตรนี้จะมีความเผ็ดแล้วก็ทำให้ระคายผิวได้สำหรับสูตรนี้นะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลหรือว่าไม้ยืนต้นครับ ท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่สูตรน็อคเพลี้ยสูตรเร่งด่วนสูตรนี้นะครับสามารถกำจัดเพลี้ยได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟซึ่งเมื่อเพลี้ยโดนน้ำหมักสูตรนี้เข้าไปก็จะเกิดการระคายแล้วก็ทำให้ตายหรือว่าหนีไปได้ซึ่งเป็นสารอินทรีย์จะไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักเป็นการช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรคือเรานำเอาวัสดุที่เรามีอยู่รอบตัวนำมาใช้กำจัดเพลี้ยเป็นสูตรที่ใช้เวลาในการหมักไม่นานก็สามารถนำไปทำการฉีดพ่นได้เลยสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถนำเอาไปทดลองใช้กับพืชที่เราปลูกได้เทคนิคการทำสูตรน็อคเพลี้ยแบบเร่งด่วนเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ